คือเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ quote คำพูดที่ทำให้นึกถึงคำว่า modern คือ "We may be evolved, but deep down we are still animals" ของ Mr. Big จาก Zootopia ค่ะ เพราะว่ามันพูดถึงการวิวัฒนาการ การวิวัฒนาการมาเป็นปัจจุบัน การวิวัฒนาการมาเป็นตอนนี้ของเรา ซึ่ง มันจะ ขาดไม่ได้ที่จะพิจารณาถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตฤดีนึกถึง space space ทั้งในแง่ของอวกาศ หรือทั้งในความหมายของที่ว่าง ที่ว่างในที่นี้ก็หมายถึงทั้งที่ว่างที่อยู่ภายในตัวเรา แล้วก็ที่ว่างที่อยู่ในสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเราอะค่ะ ซึ่งฤดีเชื่อว่ามันคือสิ่งเดียวกัน สิ่งของที่มองว่า modern ฤดีไม่ได้นึกถึงของชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เคยเป็น modern ในวันนี้ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ว ความสำคัญคือมันอยู่ที่ว่ามันได้สร้างหรือว่ามันได้ทิ้งอะไรไว้ให้กับเราไว้ให้กับสังคมในอนาคตมากกว่าค่ะ ผลงานชุดล่าสุดของเราที่ชื่อว่านิทานสัจจะ ผลงานชุดนี้เป็นเครื่องประดับศิลป์ร่วมสมัยที่เตือนใจให้ผู้สวมใส่ระลึกถึงการพิจารณาในเรื่องของความคิด คำพูดแล้วก็การกระทำค่ะ ดังนั้นการที่เรามาหยุดคิดเรื่องพวกนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ